ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมยงยุทธ ยานะครับ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็ขอเรียนท่านว่าเกิดน้ำท่วมที่เชียงรายแม่สายก่อนนะครับ พวกเราทั้งหมด ก็ ร่วมกันไปช่วยเหลือที่แม่สายเชียงรายนะครับทั้งจิตอาสาทั้งบริจาคเข้าไปช่วย นะครับผมสังเกตดูในระยะเวลาสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ย รถของสำนักงานจังหวัดทั้งสองคัน ก็อยู่ช่วยที่เชียงรายตลอดนะครับแม่สายตลอดครับ พอดีช่วยทางนู้นว่า น้ำลดลงเรื่องซาลง เรากลับมาถึงบ้านก็คิดว่าได้พักผ่อน ปรากฏว่าน้ำท่วมที่เชียงใหม่ก็หนักพอๆกับ แม่สายและเชียงรายครับ ก็หลังจากน้ำท่วมเนี่ย พวกเราก็พยายาม มาขอบคุณทั้งจิตอาสาที่มาจากกรุงเทพมาจากทางใต้มาจากทั่วประเทศครับ นำในน้ำใจของพวกท่านน่ะ ผมซาบซึ้งครับ ผมไปเจอพวกท่านผมจะหาที่นอนให้ จะหาข้าวให้กินปรากฏว่าพวกท่านทั้งหมดเลยที่มาจากทั่วประเทศเนี่ย ไม่ยอมรับข้าวกล่องผมแม้กระทั่งกล่องหนึ่ง ไม่ยอมให้ผมหาที่นอนให้นอนท่านบอกว่า มาช่วยเชียงใหม่ ไม่ได้มารบกวนคนเชียงใหม่ ผมฟังแล้วผมซาบซึ้งครับ ผมยังห่วงว่าวันหลังที่อื่นเกิดเรื่องแล้วอ่ะ มุสลิมเชียงใหม่จะทำได้เหมือนพวกท่านหรือเปล่านะครับมาตรฐานที่ท่านเป็นจิตอาสาสร้างไว้มันสูงมากขอเราตอบแทนพวกท่านทั้งหลายครับที่มาช่วย ชาวเชียงใหม่ในครั้งนี้ครับ เนื่องจากว่าที่แม่สายเชียงรายเกิดเรื่องก่อนเราประมาณอาทิตย์กว่าๆทั่วมุสลิมทั่วประเทศ ไม่ว่ากรรมการจังหวัดที่ไหนก็ถมแรงเข้าไปช่วยที่เชียงรายแม่สายแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดที่เชียงใหม่ ผมทราบดีครับ ว่าทุกท่านน่ะช่วยไปเต็มแรงละ เดี๋ยวนี้เชียงใหม่เกิดเรื่องเข้ามา ผมเข้าใจอะครับพวกท่านก็หมดแรงแล้วว่าช่วยไปมากแล้วไม่ว่ากำลังคนกำลังเงินทุกอย่างท่านทุ่มเทที่ทางนู้นหมดแล้ว ที่ผมเกิดเรื่องขึ้นมาพวกท่านยังมาช่วยอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาผมไม่เคยประกาศเชียงใหม่ขอบริจาคเป็นทางการเลยครับ ที่ช่วยมาก็ กรรมการกลางประธานกทม.
เขาเรียกกอจ.ของกรุงเทพมหานคร กับทาง อีกหลายจังหวัด ที่ช่วยมาก็ผมเองรวบรวมก็คิดว่าประมาณวันที่ 9 ผมจะเริ่มแจกจ่ายต้องขอขอบคุณท่านจุฬาราชมนตรี ท่าน เลขาธิการกรรมการกลางนะครับกรรมการกลางทุกท่านนะครับชาวกทมและจังหวัดอื่นๆที่ให้เงินสนับสนุนมานะครับ เราไม่อยากไปประกาศบริจาคซ้ำเติมเข้าไปอีกแล้วครับมีเท่าไหร่เราก็เยียวยากันตามนั้นครับ ขอบคุณประธานสมุทรปราการที่เป็นฝ่ายกองทุนสังคมสงเคราะห์ของกรรมการกลางครับ ท่านก็ส่งพวกถุงยังชีพอะไรส่งมาให้ผมหลายร้อยชุดครับ ก็จะขอดูอาต่ออัลเลาะห์ครับที่ช่วยเหลือมานะครับ เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าสภาเครือข่ายของท่านจุฬาราชมนตรีก็จะช่วยมา 150,000 น่าจะวันที่ 8 ที่ 9 ผมรวบรวมแล้วผมคิดว่าชาวเชียงใหม่เนี่ย ที่ได้รับผลกระทบนะครับมุสลิม แล้วก็ต่างศาสนิกบวกที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านใกล้ๆมัสยิดมุสลิมของต่างศาสนิกเนี่ยรวมกันโดยประมาณก็600หรือว่า600กว่าๆจะมีถุงยังชีพ ให้คนละชุด ก็อาจจะมีเงินช่วยเยียวยาสัก 2,500 บาท นะครับ ก็อยากจะแจกจ่ายวันนั้นโดยเชิญ ท่านจุฬาราชมนตรีก็มอบหมายให้ท่านอิหม่ามมุตาฟาฮัสซัน ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาของท่านเป็นประธานในวันที่เราแจกจ่าย นะครับ ก็ ถ้ามีเพิ่มเติมมา เราก็จะแจกจ่ายรอบ2รอบ3ก็ได้ครับเนื่องจากน้อยนิดเดียว 2,500 บาทนะครับผมก็ ถ้าใครอยากจะช่วยผมก็ ยินดีจะมากจะน้อยนะครับถ้ามีเพิ่มเติมผมก็อาจจะแจกรอบ2รอบ3นั้นผมยังไม่เคยประกาศขอรับบริจาคเป็นทางการครับก็เข้าใจความลำบากของทุกท่านน้ำใจเท่าที่มาเราก็ซาบซึ้งแล้วครับ หวังว่า ชาวเชียงใหม่ถึงได้รับน้อยหน่อย ก็ผมคิดว่าเขาพอใจในสิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือและมันเป็นหน้าที่ของ กรรมการจังหวัด ที่ทำได้เท่าไหร่ก็ควรจะทำอินชาอัลลอฮ์นะครับขออัลลอฮ์ตอบแทนท่านทั้งหลายที่ให้ความช่วยเหลือมาและขอให้ชาวเชียงใหม่ ก็อดทนต่อเรื่องของอัลลอฮ์ทดสอบครับได้เยียวยาเท่าไหร่มากน้อยผมคิดว่าทุกคนยอมรับได้และ ขอทุกคนช่วยกันขอดุอากับคนที่เขาเราไม่ได้ขอเลยเขาก็เอามาให้เนี่ย ขออัลลอฮ์ตอบแทนทุกๆท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله الله.